Royal Pass Season สิบเก้า การต่อสู้ สุดยิ่งใหญ่ ระหว่างเผ่าพันธุ์แมลง พร้อมสกินสุดสวยงาม และชุดที่บอกได้เลยว่าเท่มากๆ สงครามแมลง บุกมันเงื้ออะเงื้อใครมาทิ้งกระป๋องไว้แถวนี้ ทิ้งขยะให้ลงถัง ปลูกฝังจิตสำนึก สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง สะดวก ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม ยู ซี เยอะแยะมากเลยนะครับ อย่างเช่น โปรโมชั่นยืนยาว เติมไม่อั้น และโปรโมชั่นที่สอง โปรโมชั่นฟิวชั่น ราคาถูก บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆครับผม หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ของทางร้านได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผม CrkzTV และเกม pubg mobile ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสปอย Royal Pass ในซีซั่นที่ สิบเก้า ซึ่งจะมาในธีมของ Towers หรือว่าแมลงตัวเล็กๆนั่นเองนะครับ จากที่เราได้เห็นในทีเซอร์นะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะสกินของปืนนะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูของรางวัลตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยเลยนะ มาดูนะครับว่าจะมีของรางวัลอะไรบ้าง แล้วก็น่าสนใจน่าไปแค่ไหน อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า นอกจากนั้นนะครับ ผมก็มีสกินที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla วี เอส Kong ตัวแรกนะครับที่โผล่ออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสกินที่ว่านี้เนี่ยมันคือสกินอะไรนะครับ แล้วก็น่าสนใจแค่ไหน เอาละครับ งั้นเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นไปดู Royal Pass กันก่อนนะครับ เอาละครับ อันดับแรกเรามาดูของรางวัลในเลเวลที่หนึ่ง สำหรับของรางวัลในเลเวลที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้เลือกสองชุดนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้เป็นชุดเก่านะครับ ที่เขายังไม่ได้เอาออกไป แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเราจะได้เลือกสองชุด อ่า ระหว่างชุดนี้ครับ เป็นชุดเซตสีชมพูตัวนี้นะครับ เป็นแมลงตัวผู้หญิงสีชมพูแบบนี้ เรียกได้ว่าสวยงามมาก แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุดของแมลงตัวสีดำตัวนี้ครับ อันนี้มันแมลงอะไรครับเนี่ย แมลงหวี่หรือเปล่า <laughs> แต่ว่าน่ารักดีนะครับ ก็เลือกระหว่างความเท่ ความเซ็กซี่ แล้วก็ความน่ารักของเจ้าแมลงนะ <laughs> คุณผู้ชมก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าของรางวัลเลเวลที่หนึ่งเนี่ย สวยงามมากเลยนะครับ แค่เลเวลที่หนึ่งก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับ Royal Pass ในซีซั่นนี้นะ และของรางวัลในเลเวลที่สิบก็จะเป็นท่าทางการลำดาบแบบนี้เลย โอ้ย นี่มัน lightsaber นี่ ในเลเวลที่สิบห้าก็จะเป็นท่าทางของการเบ่งกล้ามนะครับ อ่า แล้วก็จะมีรูปอวตารของ Royal Pass ในซีซั่นที่สิบเก้านั่นเองนะครับ ในเลเวลที่ยี่สิบเราจะได้เป็นพวงกุญแจอัมพันธ์อันนี้เลยนะครับ อ่า และในเลเวลที่สามสิบจะได้เป็น skin ของร่มลายแมลง และก็ skin ของกระเป๋านะครับ skin ของกระเป๋าเนี่ยจะมาในรูปแบบของด้วงเนาะ สวยงามใช้ได้เลยนะครับสำหรับ skin ของกระเป๋านะ อ่า แล้วก็ในเลเวลที่สี่สิบนะครับ จะเป็น skin ของเครื่องบิน โอ้โห เป็นเครื่องบินไม้แบบนี้เลย ดูเก่ามาก อื้อหือ skin ของปืน ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า ในเลเวลที่สี่สิบห้าครับ อ่า ในเลเวลที่ห้าสิบ อันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าเป็น skin ของอะไร แต่ว่าที่แน่ๆเราอาจจะได้เลือกสองชุดนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าของรางวัลในเลเวลที่ห้าสิบเนี่ยจะเป็น skin ของชุดอะไรกันแน่นะครับ ในเลเวลที่ห้าสิบห้าเราจะได้เป็นวิกผม แล้วก็หูฟังแมวสุดน่ารักอันนี้เลยนะ เรียกได้ว่าน่ารักใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ในเลเวลที่หกสิบได้เป็น skin ของระเบิดครับ เป็นระเบิดที่ใช้ในการกำจัดแมลงนั่นเอง ในเลเวลที่เจ็ดสิบเป็น skin ของหมวก โอ้โห บอกได้เลยว่าเท่มากครับ เป็นหมวกตัวด้วงนั่นเองนะครับ อืม ชอบมากเลยครับสำหรับ skin ของหมวกของ Royal Pass ในซีซั่นนี้นะครับ ในเลเวลที่แปดสิบเป็นท่าทางครับ เป็นท่าทางในการกินแมลง <laughs> กินแมลงเหรอ บ้าไปแล้ว ในเลเวลที่แปดสิบห้าจะเป็นรูปอวตารแบบนี้เลย เท่มาก แล้วก็ในเลเวลที่เก้าสิบจะเป็น skin ของปืน เอ เค เอ็ม Wonderland เอ เค เอ็ม โอ้โห โคตรเท่เลยคุณผู้ชม หลายๆคนน่าจะชอบนะครับสำหรับ เอ เค เอ็ม ที่เป็นหนามแบบนี้ <laughs> ว่าแต่ตอนถือเนี่ย โอ้โห จะไม่โดนหนามปักเหรอ แต่ถือว่าสวยงามแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับสำหรับ เอ เค เอ็ม กระบอกนี้นะ อ่า แล้วก็มาถึงไคลแม็กซ์ของ Royal Pass ในซีซั่นนี้ นั่นก็คือชุดของรางวัลในเลเวลที่หนึ่งร้อยครับผม สีไวโอลินมาเลย นี่ บอกได้เลยว่าชุดเลเวลที่หนึ่งร้อยของซีซั่นนี้ถูกใจผมมากๆเลยนะครับ ดูเหมือนกับนักรบซามูไรของประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะ เท่มากๆ ชุดเกราะนี่ทำออกมาได้ดีแล้วก็มีประกายแวววาวสวยงามมากเลยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Royal Pass ในซีซั่นที่สิบเก้านะครับ ถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่า โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม โอ้ย ก็อดซิลล่า <laughs> มันเดินไปไหนอ่ะ อุ้ย AWM อย่างเท่เลย หืม เอาไว้ยิงก็อดซิลล่าเหรอ ตูม โอ้โห โคตรเท่เลย นี่ครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือปืน AWM Godzilla ปืนแบบอัปเกรดใหม่ล่าสุดของเกม pubg Mobile ที่มีการ collab กับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla วี เอส Kong ครับ บอกได้เลยว่าเท่มากๆเลยนะครับ นี่ครับก็เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่า skin ของปืนนี้เนี่ยมันน่าสนใจแค่ไหน ในเมื่อมี skin ของปืน AWM Godzilla แล้ว ผมว่า skin ของปืนคองต้องมีแน่นอนครับ เรียกได้ว่าของแต่งนี่ก็มี skin เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ตอน kill ได้นะครับ บอกได้เลยว่าโคตรเท่ มีพวงกุญแจ แล้วก็รูปลักษณ์สุดท้ายนะครับ ซึ่งสวยงามสุดๆเลยนะครับ นี่ครับ มีไฟ อาร์ จี บี สวยงามนะครับ เป็นพลังของ Godzilla นั่นเองนะครับ สำหรับปืนกระบอกนี้ เรียกได้ว่าเทพมากๆเลย โอเคครับคุณผู้ชม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ skin ของเจ้าปืน AWM Godzilla นะ อ่า สำหรับในคลิปนี้ ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม